ท uh huh e ี่มันจเริ <S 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 ่การนี oh ่ากันาองคแต่เด็กนีก็ไส่นี่เด็กที่กลังเปิดความรู้วาเป็นมน่ฟังให้กโทษตายจะไปไมและโไป